บ่อน้ำหลังบ้านที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปอีกเลย เป็นเรื่องของลุงพะเนียงที่ตาได้ยินมาตั้งแต่ยังเป็นเด็ก เรื่องที่แม้ไม่มีใครอธิบายได้ แต่ก็ไม่มีใครลืมมันลงเลย คืนนั้นไม่มีแสงจันทร์ มีเพียงเสียงบางอย่างที่ดังขึ้นจากบ่อน้ำ ใต้ถุนบ้านเก่าเงียบสงัด มีเพียงเสียงแมลงกลางคืนที่ห่างไกล ลุงพะเนียง ชายสูงวัยร่างท้วม ผู้ที่อยู่ท้ายหมู่บ้านเพียงลำพัง เริ่มเล่าเรื่องเมื่อคืนให้คนกลุ่มหนึ่งฟัง แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า สิ่งที่เขาเผชิญ จะกลายเป็นสิ่งที่ฝังใจคนในหมู่บ้านไปอีกนาน คืนก่อนที่ท้ายหมู่บ้านตรงนั้น บ้านลุงพะเนียงตั้งโดดเดี่ยว ท่ามกลางต้นกล้วยที่สูงทึบกับบ่อน้ำเก่าอายุกว่า 50 ปี บ่อที่ไม่มีใครใช้มานานนัก แต่ก็ไม่มีใครกล้าไปปิดมัน ลุงพะเนียงลุกขึ้นกลางดึก เหมือนรู้สึกได้ถึงเสียงบางอย่างที่ดังมาจากทางบ่อ เสียงเบาๆ เหมือนใครกระซิบจากในน้ำ มือคว้าไฟฉายเก่า แล้วค่อยๆ เดินฝ่าความมืดออกมา บรรยากาศว่างเปล่า แต่กลับกดดันอย่างประหลาด แสงไฟฉายสาดออกเป็นทางยาวสั้นกลางเงาหมู่ไม้ ลุงหยุดยืนอยู่ริมบ่อที่ชื้นเขียวด้วยตะไคร่ เสียงน้ำในบ่อดูเหมือนนิ่งสนิท แต่ในความเงียบกลับรู้สึกเหมือนบางอย่างขยับเคลื่อนในเงาลึก เขายื่นไฟฉายส่องลงไป แสงสั่นไหวเล็กน้อย แต่พอจะเห็นเงาเลือนลาง เงาที่ไม่ใช่เงาของตัวเอง ไม่ชัดเจนพอจะบอกว่าเป็นคน หรือแค่เงาใบไม้ในน้ำ แต่ชัดเจนพอจะรู้สึกได้ถึงความผิดปกติ แล้วลมก็พัดแรงขึ้นทันที ใบกล้วยกระพือเสียงดัง วัตถุเบาลอยปลิวผ่านหน้า ไฟฉายกระพริบสองครั้ง แล้วก็ดับลง ลุงพะเนียงยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรง ขนลุกซู่ รู้สึกเหมือนมีเสียงบางอย่างดังแว่วขึ้นจากในบ่อ เสียงกระซิบคล้ายคนพูดแผ่วเบา แต่จับใจความไม่ได้เลย เขาค่อยๆ ถอยหลังกลับทีละก้าว ไม่กล้าหันหลังให้บ่อน้ำ จนสุดท้ายวิ่งกลับเข้าบ้านด้วยใจสั่น เช้าวันรุ่งขึ้น ลุงพะเนียงเล่าให้ชาวบ้านฟัง น้ำเสียงไม่ตื่นเต้นแต่จริงจัง ทุกถ้อยคำทำให้บรรยากาศในวงสนทนาเงียบงัน ชาวบ้านบางคนเริ่มเอ่ยว่า บ่อน้ำนั้นเมื่อก่อนก็เคยมีเรื่องเล่าแปลกๆ อยู่เหมือนกัน บางคนเคยได้ยินเสียงร้องตอนดึกๆ บางคนว่ามีเด็กเคยเดินหายไปแถวนั้นเมื่อหลายสิบปีก่อน ไม่มีใครรู้ว่าเรื่องของลุงพะเนียงคืนนั้นคืออะไรกันแน่ แต่ที่แน่ๆ นับแต่นั้นมา ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บ่อน้ำนั้นอีกเลย เรื่องของลุงพะเนียงยังไม่มีใครอธิบายได้ กดติดตามไว้นะ ถ้าอยากรู้ว่าครั้งหน้าตาจะเล่าเรื่องอะไรอีก